พี่น้องเบิ่งการค่ะ อันนี้คือสิแมน อันแมงไม้เนาะค่ะมาลักกินก่อนที่เล็กสิไปเห็นเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้า เล็กมาเบิ่งไอ้ต้นกล้วยบางยาพี่น้องคะมาเบิ่งต้นกล้วยกับต้นนั้น มะละกอบางยานี่เนาะค่ะต้นหมากฮุง เล็กไปเห็นนะนี่มาจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งซอยเล็กเนี่ยจ้าพี่น้องจ้า โอ้ เล็กเห็นเล็กเห็นค่ะพี่น้องโอ้คือสิมาหมานแท้ค่ะมาเนี่ย พาตัวค่ะ สิได้เฮ็ดปวกไปแกงค่ะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ มีบ่ทางนี้มีบ่มีบ่คะพี่น้องคะทางนี้ อุ้ยฝนก็กำลังสิตกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันพี่เก็บกันพี่น้องค่ะ ฝนก็ตกค่ะพี่น้องเฮ็ดก็อยากได้บัดนี้ ฝนก็ฝนพี่น้องค่ะ นี่จะดอกงามค่ะพี่น้อง สองคนก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ได้พี่น้องค่ะฝนก็ตกไป เฮ็ดก็อยากได้เนาะค่ะ เอาเฮ็ดก่อนค่ะ มาค่ะพี่น้องมาตรงนี้ พี่ค่ะ พี่ค่ะ นะ ค่ะ ไปหา โอ้พอแกงอยู่ได้เนาะค่ะพอแกงอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ของดียังมีหน่อยอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย อุ้ยดอกนี้เป็นตะเพงแต่พี่น้องค่ะกำลังตุปุ เขาต้องเอาค่ะโอ้ วัดตุปุซื่อๆจ้ะ เงาเด้อค่ะดอกนี้ พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆค่ะ ฝนตกกับบ่หวั่นค่ะ เบิดบ่นอบัดนี้ เบิดยังคะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง หาเบิ่งก่อนค่ะ เผื่อมีอีกเนาะค่ะ คือสิเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ป้าตัวค่ะ เห็ดค่ะ หาเห็ดพี่น้องหาเห็ดค่ะ มีบ่หมองนี้ มีบ่หมองนี้ ฝนก็ตกปะพี่น้องคะ ซ้ำนี่กับพ่อแกงอะค่ะฝนตกนะคะปะครับค่ะห้อง สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะมื้อนี้เล็กพาพี่พาน้องนะคะมากินข้าวเที่ยงค่ะพี่น้องคะเล็กได้ค่ะพี่น้องหลังจากที่ว่าเราไปเก็บเห็ดปวกเมื่อวานเนาะค่ะที่ได้เห็ดปวกตอนฝนตกค่ำค่ะพี่น้องคะ เล็กได้ก้อยเห็ดปวกมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องเบิ่งไหมคะโอ้ยสะออนค่ะพี่น้องคะเห็ดปวกมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะพี่น้องคะ แซ่บๆกับเล็กเด้อจ้าพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งโอ้ยเห็ดปวก หวานพี่น้อง กินข้าวผักติ๋วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เห็ดปวก หวานกรอบแห้งค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวเที่ยงกับเล็กเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องเบิ่งก้านค่ะ อันนี้คือสิแม่น อันแมงไม้เนาะค่ะ มาลักกินก่อน ก่อนที่เล็กสิไปเห็นเนาะค่ะพี่น้อง กินกับผักติ้วค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ ก้อยใส่น้ำปลาแดกนำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาแดกนำจักหน่อยค่ะ สะออน สะออนก้านเห็ดปวกเด้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินอยู่เถียงนาน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลมเย็นเย็นค่ะมื้อนี้ มาแซ่บจ้ะค่ะพี่น้องค่ะ หวานๆค่ะ กรอบๆค่ะพี่น้อง อุ้ย มาแซ่บคักแท้ค่ะเนี่ย ปีแรกเนาะค่ะ ปีแรกของฤดูเห็ดปวกปีนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดเคยกินนะคะพี่น้องคะ ไอ้ก้อยเห็ดปวกนะคะ ก้อยเห็ดปวกเห็ดโคนนะคะพี่น้องคะ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ได้มาเทื่อหน้าเล็กสิแกงเด้อค่ะพี่น้องเล็กสิแกงพาพี่พาน้องซดร้อนๆจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อยากกินก้อยเนาะค่ะ ข้าวกำลังหว่านค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ข้าวกำลังหว่านบัดนี้นกก็มาจอบกินข้าวอยู่ค่ะ พี่น้องคะเบิ่งตัวนี้ อุ้ยเป็นตาแพงอะไรค่ะเฮ็ดตะเปาะตะแปะอยู่นะคะ หวานแฮงค่ะพี่น้อง หวานกรอบ มาเด้อจ้ากินข้าวอันมาจอบเบิ่งข้าวบ่คะ มาเด้อจ้ากินข้าวกับเด็กค่ะ
ย้านบ่อิ่มจ้า
<laughs> เพิ่นมาไล่นกนะคะพี่น้องคะ แถวทางเล็กนี่พากันหว่านข้าวหลายเด้อค่ะพี่น้อง ช่วงหว่านยังบ่ทันเกิดงอกก็สิพากันมาจอบเบิ่งนกดุๆนะคะพี่น้องคะ หอมน้ำปลาแดกหอมข้าวคั่วแรงค่ะพี่น้องคะแบบก้อยแบบนี้เนาะค่ะ ดอกนี้ค่ะพี่น้องคะ ผักติ๋วกำลังแตกยอดค่ะพี่น้อง เห็นเห็ดปวกเมื่อวานค่ะ กำลังเก็บ ฝนกะตกค่ำหัวค่ะพี่น้องค่ะ ในหม่องอันที่ได้เก็บนะคะพี่น้อง เพิ่นเคยเกิดเด้อค่ะ แต่ก่อนตอนยังบ่ทันเฮ็ดเขื่อนเนาะ มันก็สิเป็นป่า หม่องนั่นน่ะ เห็ดปวกมันมักออกค่ะพี่น้องคะ พอทีนี้อะเพิ่นมาเฮ็ดเขื่อนใหม่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดเขื่อนใหม่มันก็เป็นแปนน่ะเนาะค่ะ เลยก็ หาเอาต้นไม้ต้นหยังไปปลูกหั้นนะค่ะ เพิ่งเอาไปปลูกแล้วก็ บัดนี้ฮอดยามเพิ่นเกิด เพิ่นก็เกิดเด้อค่ะพี่น้องคะ แต่ว่า เล็กได้ส่ำนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้ เอาไปย่างหอมๆค่ะพี่น้อง เอาไปย่างหอมๆแล้วเอามาป่นกะแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ลืมถือช้อนมาเนาะค่ะพี่น้องคะ ก้อยเห็ดปวกเนาะค่ะ หรือว่าเห็ดโคนเนาะค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้อง เก็บเองค่ะพี่น้อง ก้อยเองกินเองค่ะพี่น้องค่ะ อันผู้ใดมักคลิปนี้กะเล็กกะฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เล็กซ่าพาจ๊วดแหน่เด้อ แนวใดกะซอยกดไลค์กดแชร์ให้เล็กแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มีพี่มีน้องเล็กกะคือสิบ่มีเล็กคือกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวใดกะเล็กกะฝากแหน่เด้อค่ะ เพื่อให้เล็กมีกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะค่ะ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เล็กซ่าพาจ๊วดเนาะค่ะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สวัสดีค่ะ